สะบ้าย้อยถิ่นกำเนิดกาแฟโรบัสต้าของประเทศไทย มีถ้ำแล้วก็มีป่าด้วยอะ WAERUNG ไปไหน ปิ้ง นี่ไปไหนกิฟ
วันนี้นะคะเราจะพาแวรุทุกคนมาเที่ยวสะบ้าย้อยกันจ้า ซึ่งเราเนี่ยไม่เคยมาสะบ้าย้อยเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดูว่าสะบ้าย้อยเนี่ยเขามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง ซึ่งเราได้ยินมาว่าเขามีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆ แล้ววันนี้นะคะเรามากับนี่เลยน้องกระบะ Toyota Hilux Revo D Prerunner เป็นกระบะไลฟ์สไตล์ 4 ประตูที่ตอบโจทย์แวรุงแบบเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปบุกป่าฝ่าดงกันที่สะบ้าย้อยถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยจ้า
นี่เราไปเที่ยวในเมืองก่อนดีกว่า
ไปจุดแรกนะคะเราก็มาถ่ายรูปกับ street art ที่เมืองสะบ้าย้อยกัน
เขาวาดแบบสวยมากอ่ะ
นี่นกเงือก
เขาวาดสวยนะกาแฟใช่ไหมเนี่ยถือผ้าสะบ้าย้อยถิ่นกำเนิดกาแฟโรบัสต้าของประเทศไทย
เดี๋ยวเราเดินทางไปดูต้นกำเนิดกาแฟโรบัสต้ากันดีกว่า นี่ทางเล็กมากนะคะ แต่เราก็สามารถผ่านพ้นไปได้เพราะเรามีกล้อง 360 องศาจ้า รอบคันเลย แคบแค่ไหนเราก็สามารถไปได้ทุกที่ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงบ้านห้วยบอนแล้วค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นจุดกำเนิดต้นกาแฟโรบัสต้าต้นแรกของประเทศไทย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันมีอายุกว่า 117 ปีแล้ว
โอ้แต่อันนี้ยังไม่ใช่ต้นแรกใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินไปดูต้นแรกฝั่งนู้นกัน
ไป
โรบัสต้าต้นแรก ใหญ่มาก
นี่ต้นนี้เหรอใหญ่มาก
ใช่ก็คือปลูกเอาไว้กินในครัวเรือนแล้วก็กินไหม
นี่ต้มแบบโบราณเลย
แบบโบราณ
อ๋อ feel แบบโกปี นี่ผสมมาแล้วมีข้าวเหนียวดำแล้วก็
จ้ามีน้ำตาลแว่นน้ำตาลโตนดค่ะ
หอมมาก
หลับสบายขับถ่ายปกติ
เขาบอกว่าหลับสบายขับถ่ายปกติ
หลับสบาย
สโลแกนกาแฟของที่นี่ พอใส่น้ำตาลแล้วแบบดีขึ้น
ถ้าใส่นมอร่อย
ถึงแล้วจ้าถ้ำตลอดนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีถ้ำหลากหลายถ้ำเลย นี่เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูข้างในถ้ำกันนะคะโอ้สวยมาก
มีต้นไม้ด้วยอ่ะ
บรรยากาศดีมากอ่ะ
สวยมาก มันเป็นแบบปล่องอ่ะ แล้วมีต้นไม้ตรงกลางถ้ำ
เราอยู่กันที่ถ้ำครกจ้า เขามีการแบบทำรูปวาดรูปประติมากรรม
เป็นโบราณสถานเหรอ
ใช่ดูสิ น่าจะมีมาตั้งนานแล้วนะงิ้ว
อ๋อเป็นแบบ
อยู่ในนรกอ่ะ
เล่าเรื่องราวเงี้ยเหรอ
ใช่ เล่าเรื่องราวว่าอยู่ในนรกจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอเคตอนนี้เราก็มาที่บ่อน้ำร้อนเขาแดงไปแช่เท้ากัน
อุ่นมากอ่ะ สบายมากบางคนเข้ามาอาบน้ำที่นี่ด้วยนะ
ขับต่อไปอีก 22 กิโลเมตร
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปแคมป์กันนะครับเราอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะครับแล้วทางแบบโค้งหนักมาก
แต่ว่าคือไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะ ขับแบบชิลมาก
ขับสบายจริง ช่วงล่าง Superflex Suspension ขี่นุ่มแน่นหนึบมั่นใจตลอดเส้นทาง
ขับ ตลอด ช่วงล่างเขาดีเกาะถนนเครื่องยนต์เนี่ย GD Super Power แรงแล้วก็เขามีระบบช่วยทรงตัวก็เลยทำให้รู้สึกสบายเวลานั่ง
ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้วยใช่ไหม
ใช่
ฝนตกอ่ะ
เราจะไปดูที่พักกัน
บันไดลิงเหรอเขาเรียก ถึงที่พักแล้ว นี่ที่พักของกิฟ หวานแหวว
ใช่แล้วก็
แล้วก็วิวติดแม่น้ำ
วิวติดแม่น้ำเห็นแม่น้ำแบบนี้เลย วิวดีขนาดนี้250เอง
เนี่ยแบบเต็นท์ก็มีเป็นการเที่ยวชุมชนแบบ local อะไรเงี้ยนั่งดูวิวตรงนี้แล้วนอนเต็นท์
นี่กุ้งจ้า อร่อยมากอันนี้มันกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะ ฝันดีจ้ายูทูบเบอร์โอเค Selamat pagi นะครับอรุณสวัสดิ์ช่วงเช้านะครับตอนนี้เราก็ตื่นมาก็เจอกับลำธารแบบนี้เลยแบบวิวดีมากแล้วก็ช่วงเช้าก็มีหมอกด้วยดีสุดๆเลยตอนนี้เราก็ดริปกาแฟกันนะครับแล้วก็จะกินข้าวแล้วเราจะไปเล่นน้ำกัน
ไป ในแหเหรอ เป็นปลา
เป็นปลา ดี อันนี้คือชุดเล่นน้ำแกเรา
ใช่มาเช่าห่วงยางกันถ้าแกต้องเอาของมาแกต้องชักลอกแบบนี้
ไง
นั่นน่ะ
โดนัทยังมีรู้แล้วอยู่เมื่อไรจะมีไอ
มาเที่ยวบาหอยกัน
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านหาดทรายบนดอยเขาเรียกก็มาอยู่ที่น้ำตกที่อยู่ข้างถนนเลยแล้ววิวแบบว้าวคุ้มกับการมานะแต่เราไม่เล่นแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเล่นที่บาโฮยแล้ว
โอเคนะคะเพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวสะบ้าย้อยกันได้จ้าเพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีธรรมชาติคือสวยมากๆที่สำคัญคือเดินทางสบายมากๆนะคะเพราะว่าเรามากับนี่เลย Toyota Hilux Revo D Pre-Runner นะคะดีจริงให้เราใช้ชีวิตได้มากกว่าแล้วก็เดินทางได้มากขึ้นค่ะฝากติดตามมาด้วยนะคะว่า EP หน้าเนี่ยเราจะไปกันที่ไหนต่อสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะจ๊ะ
คอเป็ด
ขนมคอเป็ด
เขาบอกว่ามันทำจากแป้งแล้วก็มีน้ำตาลโตนด
วู้
วิวเวอร์มากอ่ะ